สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตาม แนวความฝันเด็ดๆนะคะของน้องจุ๋มเนาะค่ะ หลังจากงวดก่อนน้องก็ฝันแม่นเนาะค่ะแต่ว่าบ่ได้ออกกับคลิปเฮาเนาะค่ะทั้งช่องเฮาบ่ได้ตามน้องหลายงวดแล้วเนาะค่ะเพราะว่าโทรไปยามใดเพิ่นก็ว่าบ่ได้ฝันเนาะค่ะงวดนี้ได้ข่าวว่าน้องเพิ่นฝันดีแล้วเนาะค่ะ งวดนี้ก็เป็นงวดต้อนรับปีใหม่นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ ทั้งช่องเฮาก็ได้นัดกับน้องไว้แล้วนะคะ ว่าจะลงแนวความฝันให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะ ก็จะได้เป็นแนวความฝันแบบใดนั่นนะคะก็เชิญ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของน้องจุ๋มให้น้องเป็นคนเล่าให้ฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
จ้าสวัสดีจ้าน้องจุ๋มบ่ได้พ้อกันหลายงวดเนาะค่ะสำหรับน้องจุ๋มเนาะค่ะน้องเพิ่นก็บ่ได้ฝันเนาะทั้งช่องเฮาก็เลยบ่ได้เอามาลงให้
ดีค่ะ
เอฟ ซี เฮาได้พิจารณาเนาะค่ะงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายเนาะค่ะของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ถ้าน้องจุ๋มฝันส่วนมากก็บ่พลาดเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ได้ข่าวว่างวดนี้น้องก็มีตัวเลขมักในดวงใจแล้วเนาะค่ะ เป็นไงน้องสบายดีบ่
สบายดีค่ะ
ค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาก็รอคอยนะคะน้องจุ๋มเพิ่นก็เป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วนะคะ เป็นจังใด ฝันว่าจังใดแน่งวดนี้ให้โชคให้หมานเอฟ
อัน
ซี เฮาแน่
จ้าพอดี กะมันกะ จักมันเป็นกับปะติดปะต่อกันกับบ่ค่อยนั่นเนาะค่ะแต่ว่าอันฝันเห็นผู้เฒ่าจังซี่ล่ะค่ะฝันเห็นผู้เฒ่าเพิ่น เอ่อมาหาแต่ว่า เอ๊ะจักสิเป็นยายหรือจักสิเป็นผู้ใดเนาะค่ะแต่ว่า ก็ก็เลยคิดว่านะคะ
ค่ะ
เลยคิดว่าเพิ่นอาจสิมาบอกมาให้โชคจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วนั่น ก็ก็ได้อยู่แต่ว่าหั้นตัดซื้อ
ค่ะ
บ่ได้ตัดซื้อเนาะค่ะงวดที่แล้วตอนที่แล้วได้เอ่อเจ็ดสี่ได้สี่หนึ่งเจ็ดบ่บ่ได้อะ
<laughs> อ๋อค่ะสามตัว
ก็เลย จ้ะแต่ว่างวดนี้นั่น ก็ ฝันเห็นผู้เฒ่าก็คิดว่าเก้าศูนย์ละเนาะ มันผู้เฒ่าก็เป็นเก้าจั่งซี้นะคะแต่ว่าผู้เฒ่าถ้าเพิ่นตายไปแล้วก็เลยคิดว่า
อ๋อ ค่ะ
อาจสิเป็น เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่ล่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายน้อง
คิดว่า อัน ผู้ชาย
โอ้ฝันว่าเพิ่นมาหาหรือจั่งใด ในฝันน่ะ
อันฝันในในความฝันเพิ่นก็มาหาล่ะค่ะแต่ว่าแต่ว่ามองเป็น เป็นตาหรือเป็นปู่ก็บ่รู้เนาะค่ะแต่ว่ามันในความฝันเนาะเพิ่นก็มาแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ คือ
แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกหยังดอกค่ะแต่ว่าเพิ่นก็มามามาให้เห็นจั่งซี้แหมค่ะก็เลย
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าน่ะเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เอฟ ซี นั่นถ้าได้ฟังแล้วก็อันนั้นเอาเด้อค่ะเพราะว่าอ่าคนที่ฝันนี่บ่ค่อยตีเลขบ่ค่อยเป็น
ค่ะบ่เป็นหยังเป็นแนวทางเนาะน้องเนาะอ๋อแต่ว่าในฝันนี่น้องเห็นหน้าชัดบ่หรือว่าบ่ชัด
ค่ะ ค่ะ บ่บ่ชัดค่ะเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นมามานั่งจั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นก็มาหาจั่งซี้แหมค่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเพิ่นอยากได้หยังเดะค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ เห็นซื่อๆ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมาหาเหมือนมาหาลูกหาหลานจั่งซี้แหมจ้ะ
อ๋ออันโตว่าถ้าบ่เป็นปู่ก็เป็นตาติหรือจั่งใดก็
จ้ะน่าบ่เป็นบ่ปู่กับตาเพราะว่านะทั้งสองคนนี้เพิ่นเพิ่นก็ไปหมดซุคนแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็จากไปหมดซุคนแล้วก็เลย
อ๋อ
มันมันบอกบ่ถูกนะคะว่า
ค่ะ
เป็นผู้ใดแต่ว่า
ค่ะ
อ่าเพิ่นตายทั้งสองคนแล้ว
อ๋อเพิ่น
แต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิอยากได้หยังดอกค่ะแต่ว่าแต่ว่าในในความฝันก็เห็นเพิ่นส่ำนั้นมันเห็นหน้าบ่ชัดน่ะ
เออเห็นเพิ่นมาหาซื่อๆเนาะ
มันก็ มันบ่ค่อยชัดจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
บัดนี้ถ้าอาอายุตอนเพิ่นเสียอีหล่าจักบ่อายุจักปี
อันไอ้ถ้าถ้าเป็นคุณปู่นี่อันนี้อันนี้บ่แน่ใจเด้อค่ะแต่ว่าถ้าเป็นใหญ่
เออ
ถ้าเป็นคุณตานี่หกสิบเก้าค่ะ
โอ้ตอน
หกสิบเก้าย่างเจ็ดสิบ
อ๋อตอนเพิ่นเสียอันใดตาอันใด
จ้ะจ้ะตานี่หกสิบเก้าสิย่างเจ็ดสิบ
อ๋อ เออ
แต่ว่าก็ก็มาแรงอยู่เด้อค่ะหกเก้านี่ในกำลังวันนี่ก็นั่นอยู่เด้อค่ะถ้าถ้า
ค่ะ
เอฟ ซี ที่ติดตามเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ถ้า เอฟ ซี ติดตามเนี่ยสิถ้าหกเก้าก็
งามเนาะ
ก็ได้
อืมเพราะว่าเป็นเลขผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อคือฝันเห็นซื่อๆเพิ่นบ่ได้บอกอิหยังเพิ่นมาแนมหน้าซื่อๆ
บ่ค่ะเพิ่นก็มาหามานั่งจั่งซี้ล่ะค่ะมาหามานั่งจั่งซี้แหมค่ะมาบ้านจั่งซี้แหมค่ะ
อืม อืมจ้ะ
มาหาในในความรู้สึกว่าเพิ่นมาหาอยู่เรือนจั่งซี้ล่ะค่ะ
ค่ะน้องจุ๋มเพิ่น
ก็ก็บ่เพิ่นบ่ได้มาเว้าอิหยังแต่ว่า
อืม
พอพอเมียมันก็หายไปจั่งซี้แหมค่ะเหมือนเหมือนเพิ่นมาแต่ก็บ่รู้ว่าสิสื่อแบบใดเนาะค่ะ
ให้ ค่ะเพราะว่าน้องจุ๋มเพิ่นก็เป็นคนมีเส้นคนหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นมักฝันเห็นผู้เฒ่าที่ตายไปดูเนาะน้องจุ๋มเนาะค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ต่องวดมานี่ฝันรอบเดียวนี่บ่น้อง
เอ่องวดที่แล้วนั่นก็ก็ฝันอยู่แต่ว่ามันเป็นฝันเห็นแต่เรือนเรือนหลังเก่าเนาะค่ะอ่าฝันเห็นแต่เรือนแม่
อืม อ๋อ
อ่าอันนี้ก็มาอยู่บ้านแฟนเนาะค่ะแต่ว่าอัน
จ้ะ
งวดที่แล้วน่ะฝันเห็นเรือนแม่บ้านเลขที่แม่นั่นบ้านเลขที่แม่นั่นสี่หนึ่งอยู่เดะค่ะแต่ว่าแต่ว่าโตโตคนฝันนี่เนาะค่ะเนาะ
อืม
โตแต่นั้นคือคือเป็นคนที่แบบว่าอันซื้อเลขเป็นอยู่แต่ว่าหั้นเป็นคนที่แบบว่ามักตัวใดก็คือซื้อตัวนั้นบ่บ่ได้ตัดจั่งซี้แหมค่ะอันอันที่ว่าที่ว่าได้สี่หนึ่งเจ็ดนั่นอ่า
ค่ะ
มันมันเป็นมันเป็นเลขเอ่อกำลังวันคือกันนะเนาะค่ะก็เลยเอาเจ็ดใส่บัดนี้
ค่ะ อ๋อ
ก็ก็เลยมักแต่ว่าหังหังลืมว่าเจ้าของนั่นฝันว่าเจ้าของเห็นบ้านหลังเก่าเด้ค่ะฝันว่าเห็นบ้านหลังนั้น
อ๋อ ค่ะ
มันมันลืมไหมค่ะมันลืมก็เลยกลายเป็นแบบว่าเออโอ้เพิ่นเอองวดที่แล้วเพิ่นก็มาให้วันนี้เพิ่นสิมาให้อีก
บ่ต บ่ตัดเอา จ้า
บ่จังซี่แหมค่ะ
<chuckles> แม่นๆเพราะว่าเพิ่นมาให้ถูกอยู่แต่เราบ่บ่ยอมตัดเอาเนาะจุ๋มเนาะ
จ้า แม่นค่ะก็เลยว่าโอ้งวดนี้เพิ่นอาจสิมาให้อีกก็เป็นได้จังซี่นะคะ
จ้า ค่ะ เพราะว่ามักเห็นแต่ผู้เฒ่า
ก็ก็ก็ลืมก็ลืมอันโทรไปคือกัน
ค่ะ
อันก็ลืมโทรไปหา
<chuckles> ค่ะ
ช่อง
แพรพาเรือ
คุณแพรพารวยเนาะค่ะก็เลยลืมไปอีหลีก็เลยบ่ได้ให้
จ้า อืมค่ะ
เอฟ ซี ที่ได้ซื้อนำเนาะ
ติ ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ก็ลองเบิ่งจ้ะ
ถ้า อ่า มื้อนี้งวดนี้บ่พลาดเนาะค่ะ ถ้าเว้าให้เพิ่นฟังผู้ใดมักให้เพิ่นตัดเอาเนาะจุ๋ม
ค่ะ
และจุ๋มแปลเป็นจั่งใดล่ะงวดนี้แปลให้
ค่ะ
เอฟ ซี เราแหน่
แต่เอฟ
อัน
ซีให้
อาอายุของ
เอฟซีฟังว่าติ
อืม
กากาที่ให้นี่ก็คืออยากให้ซื้อก็มีอ่าหกเก้าเนาะค่ะ
หกเก้าย่างเจ็ดสิบเนาะ
เก้า
อายุเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
เอ่อหกเก้ากับกับเก้าศูนย์นี่แหละค่ะอันอัน
อ๋อ
มัก
มัก
มักในใจเนาะค่ะมัก
จ้ะ จ้ะ
คนไปก็มักค่ะ
ถ้าน้องจุ๋ม
อาจารย์คิดว่า
อืม แล้วก็มีเก้าศูนย์เนาะอีกตัวหนึ่งเนาะ
คิดว่าอาจารย์เกิด จะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้วก็สามตัวน้องจุ๋มแปลให้ เอฟ ซี เฮาตัวใดแน่
ถ้าถ้าเป็นนั่นถ้าเป็นสามตัวเนาะค่ะ
จ้ะ
อยากให้ซื้อหกหกเก้าศูนย์
สามตัวก็มีหกเก้าศูนย์เนาะ
จ้า
อืม
คือจะตัดซื้อนี่แหละค่ะ
ให้ตัดซื้อเอาเนาะจุ๋มเนาะก็ตัดซื้อก็มีหกเก้าเจ็ดศูนย์และเจ็ดศูนย์ก็คืออายุของตาที่ย่างเนาะจุ๋มเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีเก้าศูนย์เนาะค่ะ
จ้า ค่ะ
อืม อันนี้ก็เพื่อจะเป็นตัวเลขแนวทางในงวดนี้เนาะจุ๋มเนาะ
แต่สามตัวแบบนี้ ค่ะ
ให้ เอฟ ซี เฮาพิจารณาเองเพราะว่าน้องจุ๋มก็ฝันสั้นๆเนาะจุ๋มเนาะเพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัวแต่ว่าเพิ่นมาหาซื่อๆเนาะ
บ่ค่ะแต่ว่ามันมันเห็นเพิ่นเนาะค่ะแต่ว่าคิดว่าน่ะเป็นเอ่อบ่พ่อใหญ่กับบ่ล่ะค่ะประมาณนี้ล่ะเนาะเพราะว่าก็บ่ได้ฝันแต่คือมันรู้เมื่อก่อน
อืม จ้ะ อืม
ก็เลยงวดที่แล้วก็ฝันฝันเห็นแต่บ้านน่ะค่ะมันก็ก็ไปบ้านจังซี่นะคะไปบ้านหลังเก่าจังซี่มันก็มองเห็นซื่อ
จ้า อืม
ก็เลยคิดว่าน่ะหั้นงวดนี้น่ะ
จ้า
ก็น่าสิมาให้โชคอีกก็เป็นไปได้นะคะ
จ้า สาธุ สาธุ ขอให้ได้โชคเนาะจุ๋มเนาะ สำหรับงวดนี้ก็ได้
จ้า
เพิ่นมาต้องมาซูนเพิ่นก็มาให้โชคให้ชัยเนาะ เฮาก็คิดว่าจั่งซั้นเนาะจุ๋ม
จ้า
จ้า สำหรับงวดวันที่สามสิบธันวานี่ก็อวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเนี่ยจุ๋ม สำหรับงวดนี้เป็นงวดต้อนรับปีใหม่จ้า
ค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะมีอ่ามีโชคนะคะใน อ่าวันที่สามสิบนี้นะคะขอให้ถือหวยด้วยเบอร์กันทุกคนทุกคนค่ะขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่ติดตามช่องแพรพารวยนะคะ
จ้า
ขอขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า ขอขอบพระคุณน้องจุ๋มหลายๆเด้อจ้าเด้อที่มาแบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆให้ช่องแพรพารวยจ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของน้องจุ๋มนะคะ ในงวดนี้นะคะ ที่น้องมักนะคะ เพิ่นก็จัดให้หน่อยๆเน้นๆนะคะเพิ่นแปลให้น้องจุ๋มเพิ่นจะเป็นคนที่ ฝันบ่หลายเนาะค่ะ เป็นคนที่เพิ่นมีเป็นคนมีเส้นเด้อค่ะน้องจุนนะน้องจุ๋มเพิ่น ถ้าเพิ่นฝันเพิ่นจะฝันแวบเดียวเนาะค่ะเพิ่นก็ จะมักตัวใดเพิ่นก็จะแปลเองเพิ่นเลยนะคะสำหรับงวดนี้เนาะค่ะที่น้องแปลให้เนาะค่ะน้องมักเลขจับให้สามตัวคือหกเก้าศูนย์เนาะค่ะและเลขสองตัวคืออายุของตาเนาะค่ะ หกเก้าย่างเจ็ดสิบเนาะค่ะ แล้วก็เก้าศูนย์เนาะค่ะที่ตัดออกมาให้นะคะ เพื่อจะเป็นตัวเลขแนวทางดีๆนะคะ ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ กะ เอฟ ซี แฟนช่องเฮากะใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเองเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขกับน้องเนาะค่ะ ก็หยิบจับไปลงทุนไปพิจารณาได้เนาะค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ขอเน้นย้ำนะคะว่าตัวเลขทุกตัวที่ทั้งช่องเฮาได้นำเสนอก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวมีเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะสุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรเนาะค่ะให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา มีโชคมีชัยโชคโชคมันหมานในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่กันสุขุสุขคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ